อ่ะ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้ามาจนถึงที่กินข้าวแล้ว พัทยาบางนาชลบุรีอะไรเนี่ย ถอยหาที่แอบรถก่อนครับ มันสวยได้ใจจริงๆท้ายรถคันนี้ ป้ายเขียนว่าอะไรเนี่ย มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ขึ้นมอเตอร์เวย์เลยไหม มาแม่ยอง ยองรถอะไรยอง <laughs> ลาบเหนือลาบขมต้มแซ่บนมย่าง นมสด <laughs> เจมสั่งอะไรให้กิน หาครับ <laughs> อ่ะ
จี พี เอส ห้องติดติดติดเลย
เปียง
จี พี เอส แลนไว้ไร
เอ๊ะ เปียงโอ้เกือบคือคนละข้าง
อยากเห็นค่ะ
เสียงก็ได้เกือบคนละข้างมา <laughs> ห้างปั๊มบอทอครับ
ขายขาดวัน
กาญจนาภิเษก อุดรรักยา ชิดซ้ายอะไรนะทางโน้นอ่ะ มาดูว่าจะได้กับข้าวอะไรกินครับคลิปนี้ เตรียมสั่งอะไรลาบเหนืออยากกินลาบเหนือแม้นเป็นไดลาบเหนือ
ตามยัง
ลาบเหนือจะเขียนว่าลาบเหนือ
เอาก้อยขมหรือเอาซกเล็ก
เอาซกเล็ก ซกเล็กแล้วก็ลาบเหนือ
ลาบเนื้อกันเดียวกันล่ะ
เอาชักแล้ว คนเขียนว่าลาบเหนือไหม ซกเล็กแล้วก็ลาบเหนือ เอามันคนละอันดิผมเห็นเออเขาเห็นป้ายลาบเหนืออยากชิมดูว่ามันเหนืออะไรเหนือชั้นป่ะ
ไม่เหนือทางนู้นไง เชียงใหม่เชียงราย
ห้ามให้บักยองนอนเด้อ
โอ้ยปวดก็กาแฟขี่รถกัน
จ้างอีกกับว่าหลับ
คันบักยองเริ่มสิรับนี่ทรายเขาหลุมเลยเขาล่อไส้เอามันเต้นดงหมด
จ้างกับบ่รับ
บางนี้มันสิลอยหลับเด้แต่ว่าในช่วงจังหวะนั้นมันสิลอยนอน
มันเอ็นลงแล้วเอ็นลงแล้วเทียหนึ่ง
เอ็นลงเลยทีนึงนะมันเอ็นนะ
ขึ้นมาไหม
บอกมันเอนอ่ะ
ขึ้นมาไหม
พอเอนปุ๊บมันก็ล้มไปเลย บอกอาการ
มึงเอ็นดิยองมึงลอยเอ็นนะ
มันหลอกมันหลอกกูอยู่น่ะ
มึงลอยเอ็นดิยอง
มันหลอกกูอยู่
option ดีรถรุ่นนี้เหมาะกับการเอนนอน เบาะไม่ต้องปรับก็เอนนอนได้หรอ
คันสังเกตว่ามันเริ่มสิหนาแงนอาปากแล้วใส่หลุมเลยเด้อตึงเลยเอามันฟงกันเลยบักยอง <laughs> มันมักสิลอยหลับไปล่าเงียบๆอ่ะ
ทางนี้ก็ไปถูกแล้วมั้ง
แล้วว่าโต๊ะก็เต็มอยู่
นะ ทางนี้ก็ขับไปถูกแล้วมั้ง
ลงอย่างเดียว
เออ
ไอ้มาดึงสาย จี พี เอส ออกหาปลั๊กดึงออกเลยบ่ให้มันทำงาน
หาแต่ไม่ให้หาเสียงไม่เจอ เสียงไม่
ไม่ปลั๊กที่ไฟเข้ากล่องมันอ่ะ มันน่าจะมีอยู่ให้พี่เก่งทำให้
ลวดแล้วเขาลวดแล้วเนี่ย
รูดเลย เออรูดแล้วหายปะ
หาย
โอ้เออรูดอย่างนั้นก็เอาบัตรรูดเอา
แต่เขาเรียนเร็วแล้วยังงอ
ไอเรานึกว่ามันเสียไง มันร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาของใครรูดได้
ใคร
ฮะ
ใคร ฮะใคร
เอา
กินไข่ปะ
หิวเขาไหม
เอาคนละหน่วย
ดูใครตาเอา
โอ้ยกินนี่สบายเลยกินไปสดไป
บ้าหรืออันนี้มันไข่หาบไม่ใช่ไข่นั่น
ไอ้แกธรรมชาติอยู่
เย็นบ่อากาศเย็นบ่
มันจัด
มันบ่มีหูสางเนาะลมบ่เข้าเนาะคันเย็นนะบางนั้นรับบ่ต้องให้เย็นดอก
มันไม่หูต่าง เย็นก็ว่าหลับดอกกัน
ไม่รับ
ตั้งจังเดียว
มื้อนั้นเนาะไอ้ขี่รถตู้มันลอยรับซื้อเนาะไอ้เงินหลาย
โอ้กันหลับได้ย่อมอยู่ดอก เด่นครับ
บาท
รอกินข้าวครับกินไข่ไปก่อน
งานมาแบบโค้งอะค่ะที่ว่าหัน ไปเผื่อว่าเลยค่ะ
เติมน้ำมันดูครับว่า จะหมดกี่บาท อันนี้เติมเต็มถังเลยนะครับ เราอยู่สระบุรี เอากาแฟบอลลงไปซื้อไหม ตัวว่ากินกาแฟสุดจะไปหอดดิ เดี๋ยวสุดจะหยอกหักก่อน มันนั่นนะ
อะไร
ฮะ
อะไร
คิดอยู่ ไอเอากาแฟกันเลย เท่าไหร่ อันนี้พันห้าร้อย แปดสิบ รวมกันเป็นเท่าไหร่สอง สองพันสามร้อยหกสิบครับ มาแล้วครับเจ้าพระเอกของเรา เจ้าเดอะร็อก ต้องถอดหลอดไฟตาออกเลยนะครับ <laughs> มันเป็นไฟสูงครับเกินไป เอาละเบื้องไปนครราชสีมา เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ว่าจะวิ่งดีหรือเปล่า เสียงนี่ จะหึมมากเสียง ไม่อยากจะซีกเลย ตามไปดูกันเลยครับ ไหนล่ะ หายไปแล้วเร็วเถอะวะ อ๋อมาถึงนู่นเลยไหม ไหนล่ะรอด้วย อ๋อรถน้ำมันนี่ไม่เปิดไฟหน้าเลยอ่ะ นี่เห็นแล้ว เจ้าเดอะร็อก เสียงไหม โอ้ กระดิ่งกระดอนเลยเว้ย โดด โดดกระดิ่งกระดอนเลยโอ้ยฟังยังด้วยนี่
อยากอยู่ใส่
เจ้าเดอะร็อกของเรา ตอนนี้วิ่งอยู่ ประมาณ หกสิบนะครับ ต้องดูว่าเต้จะวิ่งเท่าไหร่ เพราะว่า
แลนเร็วอยู่เด้อ
เร็ว ตอนนั้นเขาวิ่งแปดสิบยังวิ่งตามหลังทันเฉยไหม แต่ไม่เกินเก้าสิบเพราะว่า จี พี เอส รูดบัตร
มันแลนนิ่ม
นิ่ม เนี่ยข้างหลังนิ่มดีนะ กลับไปก็ใส่ผ้าใบเต็มพื้นครับ ดูแล้ มันเป็นยังไงไม่รู้ว่าใบอย่างเงี้ย <laughs> นี่ครับเริ่มความเร็วความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ
พักใส่ละ
ฮะ
พักใส่
ถามมันแล้วมันมายิงยาวเลยมาทีไหม
แล้วก็บ้าน มาพากันรับสติ
บักยองรับวะ
แม่นแล้วผู้ขับผู้หนึ่งขับผู้หนึ่งนอนไหม
อ่าเอาไว้ให้สาดใส่หลุมเลยเตะน่ะโอ้ป้ามัน มันไล่แซงรถหมูไหม สองล้อรถหมูเสยไหม เตะมันก็หมดวะ นะ
เรียนข้างๆเดียว
คนน่ะฟังเสียง เขาเดียววิ่งดีครับดีมากๆเลยครับ แปดสิบครับ
ทาง
นิ่งดีด้วยข้างหลังอ่ะ ใช้ได้เลย นิ่มดี
มันจะข้ามกลับบ่ล่ะ
จากสระบุรีโคราชนั่นเนาะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมมีปัญหาอะไรเดี๋ยว จะทำคลิปให้ดูครับ ไม่งั้นก็รอดูไลฟ์สดในช่อง เจ เอ็ม นะครับ นี่กำลังจะไลฟ์สด ผมว่าได้ดูไลฟ์สดก่อนวะ <laughs> ก่อนลงคลิป ขอบคุณครับสวัสดีครับ